ผ้าไหมล้ำเลอค่าเป็นหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดมหาสารคาม แสดงถึงความสำคัญของวัฒนธรรมผ้าของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งส่งผลต่อชาวจังหวัดมหาสารคามเป็นจำนวนมาก โครงการของเราให้ความสำคัญกับการยกระดับผู้ประกอบธุรกิจส่วนต้นของ value chain ผ้าของจังหวัดมหาสารคาม มีความแตกต่างจากผู้ประกอบการธุรกิจเรื่องผ้านะครับในพื้นที่อื่นๆ
สมัยก่อนพ่อแม่เพิ่นว่าบ้านใดขี้คร้านลูกเต้าสิบ่มีผ้านุ่งเลยเพราะว่าบ่มีหม้องสิซื้อสิขายกัน การทอผ้านี่มันเป็นมาตั้งแต่แล้วแต่พ่อแต่แม่บรรพบุรุษเฮาพาเฮ็ดมาแต่เมื่อก่อนให้เฮ็ดแต่สีเคมีแหมเฮ็ดมาพักนึงเจ้าของเองนี่แหละเนาะเป็นวัณโรคปอดแม่ก็เลยมาเฮ็ดสีธรรมชาติก็เลยมาลองเบิ่งศึกษาเรียนรู้ไปเฮ็ดลองผิดลองถูกเฮ็ดแต่สีธรรมชาติมาเป็นสิบกว่าปีละ การเก็บรักษานี่มันใส่แล้วมันก็ต้องไปซักซักแต่ละเที่ยก็ไปร้านเขาคันบ่นี่มันก็สิอับชื้นมันกินเหงื่อกินไขเขาเจ้าก็ว่ายากอยู่ใส่แต่ละเที่ยก็ต้องลงทุนไปซักไปหยังอีกดูจังซี่นะเพิ่นมาให้ความรู้ของเฮาว่าพัดมาเส้นไหมสิเป็นจังซี่จังซี่เด้อแม่ง่ายก็การย้อมสีสีสิติดง่ายคงทนคันมันดีจริงแม่ก็อยากได้อยู่นั่นแหมดีของเฮาก็ว่าดีอยู่แต่ถ้ามีดีกว่าเฮาก็ต้องรับเอาเฮาก็สิได้เว้าเต็มปากเอาผ้านี่คือถูกผ้านี่คือแพงเอาอันนี้พัดมาแล้ว อันนี้บ่ได้พัดมาพัดมามันดีจังไดบ่พัดมาจะเป็นไดใส่ร้อยเที่ยบ่ซักก็ได้มันเป็นตีเทียมันบ่มีกลิ่นอับบ่มีหยังจังซี่นะสิตอบโจทย์กับลูกค้าที่เขาเจ้าว่าการเก็บรักษายากอยู่จังซี่นะ
สมัยโบราณอีพ่ออีแม่เพิ่นก็ปลูกฝ้ายเข็นฝ้ายเพื่อจะทอให้ลูกให้หลานหรือให้คนในครอบครัวได้นุ่งห่มค่ะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยบ่มีเงินซื้อเสื้อผ้าตลาด ขบวนการผลิตเส้นฝ้ายมีทุกขบวนการในการจากเก็บดอกฝ้ายจนกว่าจะผลิตเป็นเส้นเพื่อจะทอ ปัญหาที่เฮาพ้อจากการย้อมสีเฮามีปัญหาลูกค้าก็มีเยอะพอสมควรค่ะ แต่ว่ากำลังผลิตของเฮาเนี่ยย้อมให้บ่ทันลูกค้าเพราะว่าช่วงหน้าฝนต้นไม้หรือใบไม้เพิ่นจะดูดน้ำเข้าไปไว้ในสีเยอะแล้วก็เพิ่นจะให้ค่าทางสีน่ะบ่หลายค่ะ เป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะ ที่ทางกลุ่มเฮาได้อาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามลงมาซอย พัฒนาเทคโนโลยีทันสมัยขึ้นก็มาสอนเรื่องเอ่อการทำสีผงที่ให้เฮาเนี่ยสามารถย้อมได้ให้มันทันลูกค้าส่งของให้มันทันลูกค้าค่ะ
ในการพัฒนาผู้ประกอบการท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดมหาสารคาม ทั้งเรื่องการผลิตผงสีจากสีธรรมชาติ การทำให้เส้นใยสามารถย้อมสีติดแน่นทนนานมากยิ่งขึ้น โดยเทคโนโลยีพลาสมาที่ความดันบรรยากาศ และการเคลือบสารซิงค์ออกไซด์เพื่อแอนตี้แบคทีเรียโดยใช้เทคโนโลยีพลาสมาที่ความดันบรรยากาศ
กลุ่มผ้าทอที่เกี่ยวกับผ้าไหมหรือว่าผ้าฝ้ายเนี่ยนะครับเขาจะมีปัญหาเรื่องของการยึดติดสีของสีย้อมทำให้สีย้อมธรรมชาติเนี่ยเมื่อใช้กับผ้าที่เอาไปใช้กับชุมชนจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดการสีตกพอผ้าสีตกง่ายเนี่ย ก็จะทำให้ราคาขายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ราคาเท่าที่ควรฝั่งของนักวิจัยก็ได้มาระดมความคิดกันนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับก็ได้ค้นพบวิธีว่าถ้าเรานำพลาสมาที่ความดันบรรยากาศเนี่ยมามาทิศนะครับผ้าที่มีทั้งเป็นแบบที่เส้นใย นะครับเส้นใยก็คือก่อนการถักทอเนี่ยเขาอย่างเช่นไหมเนี่ยผ้าไหมเขาสาวไหมเสร็จแล้วลอกกาวเสร็จแล้วนะครับก็เอามาทิศด้วยพลาสมานะครับที่มีลักษณะเป็นเส้นนะครับพลาสมาก็จะทิศรอบด้านของเส้นใยนะครับแล้วทำให้ผิวของเส้นใยเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการยึดติดกับสาร nano solution กับสาร anti bacteria หรือว่าเส้นใยที่ผ่านการทิศพลาสมาเนี่ยเราก็ไปย้อมสาร anti bacteria ก่อนที่เราจะเอาไป เคลือบสาร anti bacteria เนี่ยเราก็เอาไปย้อมสีก่อนย้อมสีธรรมชาติของของชุมชนเนี่ยนะครับมันจะทำให้สีตัวนั้นยึดติดกับเส้นใยได้ดี มันมีสมบัติ anti bacteria ที่คงทนนะครับสามารถซักได้หลายรอบ
เรื่องของผ้าทอจังหวัดมหาสารคามเป็นสิ่งที่มันทรงคุณค่าอยู่แล้วทั้งในแง่ของภูมิปัญญาหรือว่าเป็นเรื่องของวิถีชุมชนเรื่องของวัฒนธรรมแต่ว่าในเมื่อตัวโครงการเองต้องการยกระดับผ้าทอให้พัฒนาไปสู่การทำเป็นธุรกิจจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้นวัตกรรมหรือว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ใหม่เพื่อให้ผ้ามันมีคุณสมบัติที่ดีเยี่ยมขึ้นยกระดับไปสู่ความเป็นพรีเมียมมากขึ้น ทีมการตลาดโดยจุดประสงค์จริงๆก็คือเพื่อเชื่อมร้อยสิ่งที่เป็นนวัตกรรมให้มันแมทกับเรื่องของผ้าทอที่ยังมีข้อบกพร่องหรือว่าคุณสมบัติที่ยังไม่ค่อยที่จะได้มาตรฐานสักเท่าไหร่เช่นเรื่องของสีสีธรรมชาติเนี่ยจริงๆก็มีคุณสมบัติเป็นสีที่ดู smooth ตาแล้วมันสวยงามหากแต่ว่าสีธรรมชาติเนี่ยมันยังมีเงื่อนไขหรือว่าข้อจำกัดบางอย่างที่ทำให้สีมันมีความเสื่อมสภาพเร็วนวัตกรรมที่เราเชื่อมโยงเข้าไปไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมสีผงหรือว่านวัตกรรมเกี่ยวกับการแอนตี้แบคทีเรียหรือว่าพลาสมาที่จะเพิ่มคุณสมบัติของผ้าให้มันมากขึ้นก็คือทำให้สีติดทนนานหรือแม้กระทั่งทำให้กลิ่นที่เกิดจากแบคทีเรียนี่มันหายไปนอกจากจะเชื่อมร้อยสิ่งเหล่านี้แล้วเรายังต้องไปให้องค์ความรู้เกี่ยวกับการตลาดว่าการตลาดนั้นมันจะสามารถทำให้เขามีศักยภาพทางการแข่งขันเพราะว่าเราคงไม่ได้ทำไว้เพื่อใช้ในครัวเรือนเหมือนอย่าง อดีตแล้ว ซึ่งณปัจจุบันเนี้ยอัตราการแข่งขันสูง ถ้าเราไปเพิ่มศักยภาพเรื่องการตลาดหรือเรื่องธุรกิจให้เขาก็เชื่อมั่นได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เขามีศักยภาพแล้วก็พัฒนาผ้าทอให้มันไปสู่ระดับสากลได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
คุณค่าของผ้าไทยน่าจะอยู่ที่วิธีการทำการเริ่มต้นเลี้ยงสาวไหมการทำลวดลายอะไรพวกการมัดย้อมอะไรพวกนี้ค่ะเป็นวิธีการที่เป็นงานฝีมือของชาวบ้านจริงๆคนส่วนใหญ่ที่ซื้อผ้าไหมเนี่ยมันจะมีแบบทั้งซื้อเพื่อการเก็บแล้วก็ซื้อเพื่อเอามาใช้งานจริงถ้าผ้าแพงๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ซื้อมาเก็บอยู่แล้วซึ่งการเก็บถ้าเก็บไว้นานๆบางทีผ้าไหมมันก็กัดกันก็ทำให้แบบว่าเสียคุณค่าไปถ้ามันมีนวัตกรรมที่มันจะมาช่วยให้มันรักษาตรงนี้ได้ก็จะดีมากๆ
แม่เป็นคนทำผ้าอยู่แล้วเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมอยู่แล้วตั้งแต่เกิดเราก็เจอได้สัมผัสกับการทำผ้าโดยเฉพาะผ้าไหมอยู่แล้วก็เลยมีความชอบมาตั้งแต่เด็กมันทรงคุณค่าอยู่แล้วยิ่งมาทำให้มันมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นหรือทำให้ผ้าทนทานยิ่งขึ้นอย่างเนี้ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเราอยากใช้อยากเก็บเพราะว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจของเราอยู่แล้ว
ถ้าโครงการของเราประสบความสำเร็จเราก็จะมีทั้งสีที่ทำจากธรรมชาติเป็นผงสีและก็มีผ้าเส้นใยที่เคลือบสีธรรมชาติแล้วติดแน่นทนนานเป็นเส้นใยเป็นผืนผ้าที่ป้องกันแบคทีเรียนี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งผลให้ผู้ประกอบการธุรกิจในท้องถิ่นทางด้านผ้าของจังหวัดมหาสารคามมีความแตกต่างจากผู้ประกอบการธุรกิจเรื่องผ้าในพื้นที่อื่นๆส่วนในเรื่องของการพัฒนาเทคนิคการทอหรือลวดลายหรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะขับเคลื่อนในระยะต่อไป